หลีก เวลาอื่นนะคะเพื่อที่จะให้ได้มาเจอกับพวกเรานะคะตรงๆได้ยินได้คุยได้เห็นบรรยากาศและได้ให้เราได้เห็นเจตนารมณ์ในการที่จะขยับคุณภาพการศึกษานะคะ ดังคิดว่าเราก็ โชคดีที่ท่านเลขาธิการเนี่ยท่านมีความเป็นนักวิจัยมีความเป็นนักวิชาการนะคะและก็มีความเป็นนักบริหารนะคะ 3-4 เรื่องเนี่ยนะคะที่จะมาช่วยให้ท่านเปิดประเด็นหลายเรื่อง ต่อสู้หลายเรื่องเพื่อที่จะให้การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะและการพัฒนาเนี่ยไปสู่เรื่องของคุณภาพอย่างแท้จริงนะคะก็อย่างที่พวกเรารู้ว่าหลายเรื่องของเราเนี่ย เราก็เป็นความยากนะคะแต่คราวนี้เวลาที่พูดกันเนี่ยนะคะหลายๆครั้งนะคะท่านประธาน อาจารย์สมชายก็ได้พูดนะคะว่า พอเรามีสนท.มาแล้วเนี่ย เราก็เริ่มที่จะมีเสียงนะคะของศึกษานิเทศในที่ประชุมในอะไรนะคะหลายเหตุการณ์หลายข้อเสนอ หลาย ร่องรอยหลักฐานโดยเฉพาะแท็บเล็ตเนี่ยนะคะ แท็บเล็ตเนี่ย เดี๋ยวจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น contact person ที่ทำเนียบเนี่ย จะโทรมาหานะคะ แล้วเวลาที่รัฐบาลขยับนโยบายเนี่ย มันก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมก็จะต้อง มีทั้งสองส่วนส่วนชื่นชมส่วนกังขาส่วนที่จะ เสนอภาพนะคะหลายๆเรื่องเรื่องของแท็บเล็ตก็จะบอกว่านะคะเวลาที่จะพูดว่าโอ้โหมันไม่ดีเลยเนี่ยก็จะตัวใหญ่แต่ถามว่าไอ้ที่ไม่ดีหรือว่าแท็บเล็ตมันเสียเนี่ย ประมาณไหน นะคะประมาณ2เครื่องอย่างเงี้ยณเขตพื้นที่หนึ่งแต่ว่ามันลงตัวใหญ่เลย ราวกับว่ามันไม่ดีทั้งหมดเลยนะคะอันเนี้ย ก็เป็นส่วนเป็นตัวหนึ่งที่ มิติเครือข่ายของศึกษานิเทศเราเนี่ยโดยได้ช่วยดิฉันได้สามารถที่จะมีข้อมูลอย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยท่านเลขาที่จะสามารถตอบ ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพและก็การขยับนโยบายสำคัญ ลงให้ทางรัฐบาลนะคะตรงนั้นฉันคิดว่าท่านเลขาเนี่ยเห็นความสำคัญของงานของศึกษานิเทศเป็นอันมากนะคะ แล้วที่เราต้องมาวันเร็วเร็วๆโดยเร็วแล้วก็มาเสาร์อาทิตย์เนี่ย ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า ปีเมื่อตอนที่เราประชุมผอ.เขตเนี่ยเราพูดกันถึงว่า ขณะนี้ ในเทอมที่2เนี่ย เราเหลือเวลาอีก ไม่มากนะคะวันนี้วันที่5 มกราคมวันที่5วันที่4นะคะวันที่4มกราคมวันที่3กุมภาพันธ์2และ3เนี่ยเด็กสอบโอเน็ต นะคะเหลือเวลาไม่ถึง30วัน และถ้าหัก เสาร์อาทิตย์ออกไปอีก 7-8 วันก็จะเหลืออยู่ประมาณนั้นนะคะเราก็ไม่ได้คิดว่าใน 10-20 วันนี้ จะไปสร้าง miracle ให้เกิดนะคะแต่ว่ามันจะเป็นกระบวนการที่คุณครูอยู่โรงเรียนศึกษา ผู้บริหารอยู่โรงเรียนศึกษานิเทศอยู่โรงเรียนที่ตัวเองรับผิดชอบช่วยกัน เสริมขวัญกำลังใจครูเสริมขวัญกำลังใจนักเรียนให้เขาเนี่ยมีความพร้อมมีการมีเจตคติที่ดีนะคะแล้วก็นะคะจะทำให้ทัศนคติเชิงบวกเนี่ยเกิดขึ้นในเรื่องของการที่เขาจะเข้าสู่การประเมินคุณภาพของเขาเองนั่นแหละนะคะแล้วสำหรับเราอะนะคะ บอกได้เลยว่า คือตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วนะคะมาถึงวันที่8เนี่ยก็จะเจอกับกรรมาธิการอีกนะคะข้อมูลที่เด็กอ่านไม่ออก 30,000 คนแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยเราถูกพูดทุกครั้ง นะคะ และนี่เรากำลังจะสอบอีกแล้ว นะคะก็อยากจะให้พวกเราได้ตระหนักกันว่านะพร้อมกันว่า ไอ้สิ่งที่จะปรากฏ มาในสายตาสาธารณชนเนี่ยก็จะอยู่กับเราอีกไม่ต่ำกว่า1ปี นะคะเพื่อที่จะต้องมาช่วยกันตอบคำถามนะคะปีนี้ เรียนประกาศไปกับเขตพื้นที่แล้วนะว่า ถ้ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพเนี่ยนะคะที่ดิฉันต้องไปตอบกรรมาธิการดิฉันก็จะขอข้อมูลว่าเอ๊ะมาจากเขตไหน ดิฉันก็จะเชิญผอ.กลุ่มนิเทศไปด้วย นะคะเชิญไปช่วยกันตอบ นะคะว่าเพราะเหตุใดดิฉันเข้าใจว่ามีเหตุผลนะแต่ว่าโดยตัวเองเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะให้เหตุผลได้ตลอดเวลาดังนั้นภารกิจของการนิเทศที่สำคัญของเราเนี่ยนะคะ ดิฉันจะบอกอยู่เสมอว่า ถ้าถามว่าคุณภาพของเด็กเนี่ย นะคะผู้ตอบต้องเป็นศึกษานิเทศ นะคะ ถ้าถามว่า เด็กมีข้าวกินไหม เด็ก น้ำหนักได้ตามมาตรฐานไหมผู้ตอบต้องเป็นกลุ่มส่งเสริม นะคะเพราะมีกลุ่มสองกลุ่มเนี่ยทำงานลงสู่เด็ก อย่างจริงจัง ซึ่ง นะคะ ที่ผ่านมา เราก็มีคืองานของสองกลุ่มเนี่ยเราต้องหันมาบูรณาการกันเพื่อให้เกิดการทำงาน นะคะ ดังนั้นเนี่ย ขณะนี้ ก็เลยต้องขอเชิญท่านผอ.กลุ่มเรามานั่งคุยกันเพราะว่า เราเข้าสู่การทำงานในไตรมาสที่2ถ้านับตามวิถีงบประมาณเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในไตรมาสที่2มีทั้งหมด4ไตรมาสผ่านไปแล้ว3เดือนไตรมาสที่1แต่3เดือนในไตรมาสที่1จะเต็มไปด้วยกิจกรรม ตั้งแต่เปิดเทอมมา เราก็เตรียมงานศิลปะเขต กีฬาเขตนะคะเดี๋ยวก็เข้าอยู่ในร่วมเหตุการณ์เพราะไปเปิดกับเขาก็หลายที่นะคะก็ได้เห็นกลไกแต่ถามว่ากิจกรรมเหล่านี้สำคัญไหมมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์อย่างมากมันเป็นเวทีที่เด็กของเราเนี่ยเขารอเขาจะได้มาเจอเขาจะได้มาวัดความสามารถนะคะ แต่เราก็รู้เรียนคิดว่าเราก็รู้อยู่ตลอดเวลาว่า ลักษณะของการเรียนการสอนมันเป็นอย่างนั้นแหละนะคะเรียนก็อยากจะชวนพวกเราคุยกันว่าเมื่อเรารู้แล้วว่า ลักษณะการเรียนใน2 semester เนี่ยมันต่างกัน ดังนั้น วิธีเรียนใน semester ที่2อันเต็มไปด้วยกิจกรรมและเมื่อหมดกิจกรรมก็สอบเนี่ยนะคะ ควรจะมีมิติการเรียนในลักษณะเชิงปฏิบัติเนี่ยมากขึ้นกว่าเทอมที่1ไหมเรียนคิดอยากให้พวกเราเนี่ย ได้ช่วยกันมองเพราะว่าเราเนี่ยจะอย่างที่ท่านเลขาว่าใช่ไหมว่าศึกษานิเทศเป็นกระจกเงา เป็นผ้าเย็น เป็นน้ำ เป็น change agent นะคะ เราเป็นผู้ที่นั่งมองเข้าไปข้างในเนี่ยโอกาสที่เราจะตั้งประเด็นคำถามแล้วก็ชวนให้เกิดการทำงานแล้วก็การปรับเปลี่ยนเพื่อทำให้เหมาะกับวิถีชีวิตและวิถีกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวช่วงปิดเทอมเราก็จะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ในช่วงนี้ ที่เรามาคุยกันตั้งแต่ต้นเนี่ยก็อาจจะเป็นงานที่เรามีภารกิจสำคัญ ในไตรมาสที่2มาก็คือเรื่องของการเตรียมเข้าสู่การ ที่เด็กของเรานะคะจะเข้ารับการประเมินโดยเฉพาะชั้นประโยคใช่ไหมคะ ก็ อันนี้ก็พยายามนั่งฟังท่านเลขาที่ท่านเลขาก็ ตั้งใจนะคะและท่านเองก็ได้ไปพูดในที่ประชุมสมาคมศึกษานิเทศแห่งประเทศไทยในเรื่องของการนิเทศเต็มพิกัดซึ่งท่านก็เปิดประเด็นตรงนั้นนะคะท่านก็ให้มิติที่ทำให้เห็นว่านะคะยิ่งมองโดยที่ท่านเลขาให้มิติเนี่ยมันจึงได้เห็นความสำคัญของวิชาชีพศึกษานิเทศ เป็นอย่างมาก นะคะ อันเนื่องมาจากว่านะคะการศึกษาของเราเนี่ย มันเผชิญกับเรื่องของการ เจริญงอกงามนะคะ education เนี่ย at the end เนี่ยก็คือ growth growth ก็คือการเติบโตความงอกงามนะคะซึ่งเป็นผลจากกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเรา แต่ความยากของการศึกษาก็คือ เราจะต้องเตรียมเด็กในโลกอนาคตของเขา ใช่ไหมคะซึ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาดังนั้น มิติการพัฒนาทางการศึกษาเนี่ยจึงต้องมีวิชาชีพหนึ่ง ซึ่ง อะไรนะคะ ขับเคลื่อนอยู่ระหว่างการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ และการทำงานกับพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการวางแผนที่เป็นรูปธรรมที่จะทำให้การนำนโยบายและก็การปรับเปลี่ยนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยนะคะจะนำสู่ห้องเรียนเราอย่างมีคุณภาพดังก็มีวิชาชีพที่เราเรียกว่าศึกษานิเทศที่ทำงานในเรื่องนี้ เรียนบอกเสมอว่า สิ่งที่เรียนสามารถ ให้ คำอธิบายเป็นรูปธรรมทุกครั้งในที่ประชุมกระทรวงศึกษา ก็มาจากประสบการณ์ของการเป็นศึกษานิเทศนี่แหละ นะคะ หลายเรื่อง ช่วยสพฐ.ที่จะบอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ลงสู่การปฏิบัติแล้วเนี่ยมันน่าจะเกิดอะไรในห้องเรียนก็มาจากประสบการณ์ที่เราไปทำงานกับครูออกแบบการเรียนรู้ร่วมกับครูแล้วก็ขยับเรื่องนี้ดังนั้นก็จึงอยากจะบอกให้พวกเราตระหนักนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจในวิชาชีพของเรา นะคะ วันนี้ประเด็นของท่านเลขาธิการ นะคะท่านพูดถึงใช่ไหมฮะนิเทศเต็มพิกัดรอบ2พูดถึงเรื่องของ การศึกษานะคะอันนี้เราก็คุยกันมา เป็นระยะระยะเรื่องของการศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะคะท่าน นำเอานะคะท่านพูดถึง paradigm shift เวลาที่โลกเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนเนี่ยนะคะเวลาการเปลี่ยนในลักษณะของการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะวิธีนะคะแต่มันต้องเปลี่ยนในเรื่องของกระบวนการคิดนะคะที่เราใช้คำว่า paradigm shift ท่านก็ได้กรุณายกตัวอย่างนะคะ ซึ่ง PowerPoint ตรงนี้นะคะแล้วก็วิดีทัศน์ ชุดนี้เนี่ยของท่านเลขาเนี่ยก็คงอาจารย์สมควรก็เตรียมที่จะทำให้กับท่านผอ.กลุ่มทุกคนนะคะนำกลับไปเพื่อเป็นสิ่งที่เราจะศึกษานะคะไปเข้าอยู่ในแลบคอมพิวเตอร์ของเราที่จะให้เพื่อนๆศึกษานิเทศของเรานะคะได้ศึกษาด้วยนะคะ ท่านเลขาแตะในถึงเรื่องการศึกษา ในอนาคตที่เขามุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะแล้วนะคะ เรียนคิดว่าเราก็คงจะจำได้เราพูดถึงนะคะถ้ามิติการขยับของหลักสูตรเนี่ยนะคะ เริ่มต้นจาก Content Base ประเทศไทยก้าวมาระยะที่ 2 เป็น Standard Base เพราะว่า โลกของเราโดยเฉพาะประเทศไทยเราปกครองแบบกระจายอำนาจ นะคะ การทำหลักสูตรแบบ standard base ก็เป็นการบอกปลายทางว่าท้ายที่สุด เด็กไทยควรจะมีคุณลักษณะความรู้และสมรรถนะดังนี้นะคะ ในขณะที่โลก ประเทศที่เข้มแข็งตอนนี้เขาก้าวไปสู่ competency based curriculum นะคะก็ดังที่ท่านเลขาพูดว่าให้ความสำคัญ